I'm counting the hours in your head, sleeping underneath the crucifix, You're waiting for the water to come again, thinking the whole world's been sick. Water's rushing in, you better start running to higher ground. The water's pulling you, you better start holding with both hands now. And you're thinking of leaving, the water's rising over your head. The faces staring back at you, thinking all hope is gone. Searching the crowd for a single truth. But wondering if you've stayed too long. The water's rushing, and you better start running to higher ground. The tide is dragging you, you better start holding with both hands now. And you're thinking of leaving, the water's rising over your head, oh, head, And you're feeling defeated, the water's dragging all that you've said, and you're gasping to breathe. The water's rising over your head, and you're trying to. Keep And fast You're reaching for a lifeline But the current pulls you back You gotta keep on swimming Don't give up on the fight Reach out for the surface And let the sunlight break the night Sí. at the faces staring back at you thinking all hope is gone searching the crowd for a single truth but wondering if you've stayed too long the waters rushing and you better start running to higher ground the tide is dragging you you better start holding with both hands now and you're thinking of leaving the waters rising over your head You're reaching for a lifeline. But the current pulls you back. You gotta keep on swimming. Don't give up on the fight. Reach out for the surface and let the sunlight break the night. ลุงเย็นสรปพทุมมาละลุงเย็นสรปพทุมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี่พูัน่ไดคิดถึงคิดถึงมากๆอืมวันนี้ก็เลยวันนี้ว่าจะคือตอนแรกเนี่ยว่าจะโทรหาธงทองก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เขาประชุมก็เลยเออในไหนแล้วก็คุยเลยเผื่อ เผื่อนะเผื่อเราไม่ได้มาฟูนยาวเพราะว่าอาจจะติดพระราชพิธีบางอย่างครับก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลาเก<ม>าลปิ้งยาะะ่ยางนไม่ใช่ไม่ใช่นะอ, <c oughs> อ,อันนี้เขาคาดเขาคาดกันเอานะไม่ฟันทงนะครับน่าจะประกาศวันที่เจ็ดกันยาเจ็ดแปดนะเจ็ดแปดกันยาประกาศอะไรประกาศ ซิโนโชนเอาคือปันอาการดีขึ้นมันเนี่ยเออมันเป็นขั้นตอนมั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 นเป็นมันมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคือผมได้พูดไปแล้วตอนแรกก็จะประกาศว่าผ้าการดีขึ้นติดเชื้อคือติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยนะมันจะดีขึ้นดีขึ้นไม่ดีขึ้นไม่รู้แหละแต่หมายถึงว่ามันหมดลมหายใจไปแล้วอ่ะนะสุดท้ายก็จะมีวัน สุดท้ายวันเดียวกันเนี่ยมันจะก็อาจจะประกาศสองฉบับ่ะติดต่อกันเลยเช้าฉบับหนึ่งเย็นก็สิงผชนลประมาณเจ็ดแปดกันยานะไม่ฟันธงนะแต่ว่าเขาว่ามาอย่างนี้นะครับเออแล้วพรุ่งนี้เราก็เลยก็จะไปก็นั่นแหละมีการว่ากันเออก็เลยเดี๋ยวไปคุยแล้วก่อนว่าต้มาจะมีขลักที่ว่างลงจะทํายังไงครับที่แต่งตั้งขึ้นมาหน่อยเอาไปกอบก้นมาแทนเออก็ เขาไม่เขามีคนของเขาอยู่หรอกไอ้นี่เขาแต่งพอเป็นพิธีเฉยๆหรอกแต่งตั้งพอเป็นพิธีเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะครับแต่งตั้งไ,<อ>ไม่รอรับงานศพไหมเออเดี๋ยวจะบอกให้นะราชงคลักเนี่ยมีตั้งหลายแผนกนะหกแผนกเลยนะอลองราชงคลักเนี่ยมีหกแผนกพอๆกับรองนาย,ยกมีสี่แผ<ค>นกเลยทำไมไม่ใช่บุคลากรเปลืองขนาดนี้วะเออพอๆกันลองคือหัวหน้า องคพระเออหัวหน้าเนี่ยคือเสียโอไงคนเดียวใช่ไหมรองรับโจงคระมีต้องหกคนน่ะม,มันอยู่กันคนละผนแผนเหมือนกันนายกมีคนเดียวมีรองนายกสี่คนอย่างเงี้ยค่้ายครับยกัรรประมาณนั้นถ้าเปรียบเทียบนะครับอ่าใกล้ๆก,กันประมาณนะั้นก็เลยเขาก็เลยนัดหมายกันพรุ่งนี้ที่นั่นแหละที่ที่เคยเล่าให้พี่คองฟังนั่นแหละครับที่พิมไปบอกก็เลยคิดว่ามาแจ้งข่าวไว้ก่อนเผื่อมีอะไรอ็กัตเดนแล้วเราก็ ถ้ามันวาระส่มเสียงเราก็ไม่อยากโทรจริงไหมใช่ไหมพี่คุณตองเออถ้ามันมีวาระส่มเสียงเราก็เราก็ต้องถอยอ่ะอประมาณนั้นเสียโอเงียบไปนะเงียบไปไหมหรือเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าอุ้ยเขาป่วยเขาบอกป่วยนะป่วยแี้วป่วยแล้วเหรอป่วยป่วยก็ไม่ค่อยลุกนั่งก็โอ้โหแม่งคนแบกคนหามอ่ะก็เลยไม่อยากเอาออกงาน เท่าไหร่ออกมาก็จะเท่าที่เแม่งแรงเว้ยโมของเขเมร์แม่งแรงเว้ยไปแล้วก็ต้องรีบกลับว่ามันไม่ปัดมันไม่ได้แรงหรอกมันก็ป่วยอสอกกระเสาะมาคือเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถึงก็อุ๊บเขาก็ว่ากันนะไม่ไม่เกินสองสามปีหรอกเขาก็ว่ากันนะเออเขาก็ว่ากันอย่างนั้นแหละคือสภาพตอนนี้สภาพเป็นไงพอพอลูกขามาสภาพแจ่มสงแจ่มใสหรือยังอมนั่งอมทุกอมโศกอะไรกันไหมเกี่ยวกับลูก โอ้เดี๋ยวหลังงานของเยพานี่ยิ่งสุดเลยแหละเหรอยิ่งงานเยพาสิทธิ์นี่ยิ่งสุดเลยกูไม่รู้เผ<ล>าลงใช่ไหมใช่ไม่ไม่รู้เลยว่าแม่กับลูกนี่ใครจะไปก่อนกันนะเสี่ยโอกับสมเด็จเนี่ยอเออเออไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกันนะเพราะอย่าลืมว่าอย่างนี้พี่ขุนทองสมเด็จเนี่ยไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงเข้าใจไหม S <S เป็นอัลไซเมอร์เป็นเกี่ยวกับโรคสมองอ่ะ <S 2> <S 2> ไม่ได้เก็บเป็นเกี่ยวกับโอ้ไม่งินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไง <S <S 2> <S 2> เพราะฉะนั้นอาการมันก็ทรงทรงสุดๆุดมันไม่เหมือนโสมโสมนี่อาการแทรกซ้อนได้ง่ายนะฮะแล้วน้องสาวของสมเด็จศิลิกิตินี่ก็ยังอยู่ท่านผู้หญิงบุษบมาอายุเก้าสิบเอ็ดปีเกิดวันที่สองสิงหาเนี่ยนีกเพิ่งผ่านงานมันเกิดเพิ่งมันเพิ่งไปเยี่ยมมาแล้วก็ยังไม่ตาย อย so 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 like so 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 ู่ด้วยกันอยู่นะก็เลยคิดว่าสมเด็จยังไม่ได้ตายหรอกเพราะว่ามันไปเยี่ยมกันอยู่สมเด็จพระสังฆราชก็บอกว่ายังไม่เป็นอะไรเพราะสมเด็จพระสังฆราชเป็นคนไปรับสังฆทานกับลูกอุศิลาอืมนะฮะประมาณนั้นอเอแล้วเรื่องเรื่องตังให้ำแหน่งนายกที่จะมาจัดงานเนี่ยเขาฟิกตัวล็อกตัวอะไรกันไหมหรือว่าใครจะจัดก็ได้เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันไหมไม่ไม่ผมว่าไม่เกี่ยหรอกคือ เขามีออแกไนซ์ของเขาอยู่แล้วผมถามนะถามนะจอมพเย็นนายกเนี่ยมันรู้จากพระราชพิธีตอะไรบ้างกูถามเขามีทีมงานออแกไนซ์ของเขามีเจ้าพนักงานอยู่วังอยู่แล้วใครมันมาเป็นนายกนายกมีหน้าที่เดียวคือเซ็นเซ็นเบิกจ่ายแค่แหมผมสมมุติงนี้ว่าสมมุติเงื่อนไขในเกมในสภาเขามีว่าสี่เดือนต้องลาออกปรากฏว่าเดือนที่สามประกาศปึ้งจัดงานสี่เดือนไม่ได้ลาออกระยะลากไปครึ่งปี อันนี้อันนี้นี่หมายความว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยใช่ไหมไม่รู้ผมไม่รู้รว่าใครท่นี่รู้จะบอกจะบอกให้นะไอสองพักนี่เนะี่ยมันอยู่ยาวอยู่แล้วล่ะมันโกหกทั้งนั้นแหละมันเชื่อใจไม่ได้นักพักแหละ <c oughs> พอๆกันมันพอๆกันแหละไอทักษิณก็หลอกเจ้าเจ้าก็หลอกทักษิณเอาอยู่งั้นนะ่ะเอาไม่ได้มีสาระสาคัญอะไรหรอกมันพอๆกันผมว่าใครมาก็เหมือนกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะไอ้พักหาเนี่ยไอ้พักส้มเนี่ยก็มีธงอยู่แล้วแหละว่าคงจะไม่เลือกใครแต่ว่าดูดูดูก่อนว่าเออไอ้คนมันเสนอเนี่ยมันมันเสนอมาเนี่ยมันเล้าใจขนาดไหนอันนั้นคือพักส้ม hmm. ส่วนพักภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยนะ hmm. มันคุยกันอยู่แล้วล่ะแต่แค่มันไม่ลงตัวว่าใครจะเป็นนายกแค่นั้นเอง คุณไม่เชื่อนะอันนี้รอดูนะไม่ต้องเชื่อเดี๋ยวกลับมาจับมือกันถูกไหมเออสุดท้ายไอ้ส้มไม่เอามันก็มาจับมือกันแล้วก็ตกลงกันอาลงตัวเพราะอะไรครับถ้าต่างคนได้เป็นรัฐรัฐบาลร่วมกันอามันยังเอี๊ยเสียกันได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าต่างคนต่างเล่นอย่างเงี้ยแต่แม้ว่าเคยเตะหนวัวไปจากรัฐบาลแล้วเขาจะยอมเหรอ เอาก็จบแล้วครับนายเดี๋ยเมื่อสามสี่ห้าสิบปีที่แล้วมึงก็ยังมาฉับมือกันอยู่ตอนนั้นยิ่งหนักกว่านี้ซะอีก<ม>ตอนนั้นเน่ะไม่มีมิตรแท้สตูถาวรบสรุป<ม>ไม่มีหรอกไม่มีหรอกมผมว่าผมก็คิดว่าผมมองมาสี่สิบปีการเมืองก,ก็ไม่น่าจะอันนี้นะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่งั้นมันจับมือกันได้ที่ไหนใครคิดจะไปจับมือไอ้ภูมิใจไทยพูยคุยกันได้ทท้งนั้นแหละ ผมว่ามันคุยกันพอแรงแล้วแหะแต่ว่ามันยังลงไม่ลงตัวกันบางอย่างเพราะไม่ลงตัวกันบางอย่างปุ๊บอ่ะใครจะตั้งรัฐบาลก่อนก็โอเคคนนั้นก็เป็นรัฐบาลกับเสียงมีใครล่ะก็เสียงมีแต่ส้มถ้าส้มเลือกใครก็คนนั้นแต่ถ้าส้มไม่เลือกเอาเราก็รักกันนะ อ๋อแล้วแต่ว่าส้มจะเลือกใครก็คนนั้นแต่ว่าถ้าส้มไม่เลือกใครเลยก็มาคุรักกันเองจบข่าวมารักกันเองจบข่าวฮะแล้วแล้วไม่ทับพุงไม่ทับพุงจะไปทําอะไรที่ไหนต่อกเกษียแล้วนี่กันยาเนี่ยเกษียณแล้วก็เป็นรัฐมนตรีได้แล้วนี่เขาเขาไม่เป็นเขาเป็นราชูคลักแทนโอ้แล้วเสียเอาไหมฮะเอาดิเขาไปเป็นเขาเสียจะต่างตั้งเขาเป็นพลเอกเป็น ผู้ประจําวังของเขานั่นแหละเพราะว่าอะไรไอในวังก็กเกษียณแต่ในวังอ่ะมันกเกษียณอายุนานเนี่ยเจ็ดสิบห้าปีอย่างเงี้ยแล้วพวกชุดเจ็ดสิบห้าปีเนี่ย <75 S 2> เจ็ดสิบห้าปีเกษียณใช่ใช่พวกเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยก็จะต้องทูลลาขอออกจากตําแหน่งใช่ไหมละ่ะตาแหน่งว่างลงปุ๊บก็พวกนี้แหละพวกที่มีชื่อเสียงนี่แหละเข้าไปไอแม่ทัพปุ่งบ้างไอใครบ้างต่อใครบ้างเข้าไปเป็นราชเป็นหัวหน้าราชงุมคลักพิเศษอืไป มันก็เป็นว่าอย่างนั้นแหละแม่งจริงๆไปนั่งคุมเสาอ่ะเสาตามวังวังอ,อัมพรมันก็มีเสาเป็นล็อกเป็นล็อกแต่และล็อกก็มีทีมงานของตัวเองเพื่อไปล่าตะเวนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเขาวินิจฉัยคดีอ่ะมันเป็นอย่างงี้จอมไอตุลาการเก้าคนเนี่ยมันก็มีทีมงานของมันนะมันไม่ได้คิดเองนะอืมแล้วมันก็ทําเอกสารออกมาสองชุดชุดหนึ่งให้รอดกับชุดหนึ่งไม่รอดเว้ยไอตุลาการบางคนนี่แม่งหลับตาจิ้มก็มี ไอตุลาการบางคนเนี่ยไม่เอาเลยก็มีไม่เอาทัศษิณคือชิงวัตรเนี่ยไม่เอาเลยอย่างเงี้ยสามคน่างเนี้ยอันนี้บอไปเต็นๆเลยเออไออย่างนี้ก็มีเพราะนั้นมันทําเอกสารไว้สองชุดอยู่แล้วแล้วสองชุดเนี่ยมันไปถามอีกนะเฮ้ยถ้าออกมาอย่างนี้สังคมว่าไงวะเออเพราะเรอนี้เขาเกลียดเพื่อไทยเยอะเออเขาเกลียดเพื่อไทยเยอะมึงออกมาเลยยุบแม่งเลยไม่มีปัญหาหรอกเออก็ยุบยุบก็ยุบไงเออก็แค่นั้นแหละมันไม่ได้มี อันนี้หรอกเพราะว่ามันมีธงมันมีธงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วพักสารรัฐธรมนูญได้อีกอย่างหนึง่งเขาก็จะเพิ่มอํานาจให้เรื่อยๆแหละพักไหนพักไหนมาเขาก็เพิ่มอํานาจให้สารรัฐธมนูญเขาคงไม่บอยขอเท่าไรหร่หรอกอย่างมากก็แค่แบบกระปิกกระปลอยเอาอันนั้นออกแก้อันนี้ออกนิดหน่อยแต่ก็ยังคงไว้อยู่เพราะว่าอะไรครับพักการเมืองมาเป็นใครมาเป็นรัฐบาลก็เหมือนเดิมแหละการเปลี่ยนแปลงมันขึ้นอยู่กับประชาชนอะ มันไม่มีทางเลือกประชาชนอ่ะเขาคิดว่านั่นแหละเลือกผู้แทนเข้าไปเปลี่ยนแล้วแต่ก็มันได้เหมือนเดิมทุกทีอ่ะม่รก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละแล้วเป็นมาเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วมันไม่ใช่ผู้เป็นหรอกนะฮะมันไม่ใช่เป็นมันก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วเขาก็มาพูดมาคุยมาจกตาโสสลีกันเออมันก็คือมันเหมือนเรื่องใหม่นะแต่มันก็เรื่องเก่าอ่ะฟังมานี่ก็สามสิบสี่สิบปีแล้วเออก็เรื่องเก่าๆเดิมๆนะฮะ ก็เลยมาส่งข่าวประมาณนี้แหละนะครับเรื่องของคุณพานเพราะว่าเออครับเพราะกลัวแบบเดี๋ยวคงไม่ได้มาฟลนอีกสักระยะหนึ่งประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เกิดต้องไปเตรียมงานใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเกิดพรุ่งนี้เขาหมายกําหนดการออกมาเขาจะพูดประมาณนี้เรื่องพระสงฆ์ก็เจ้าอะไรที่มันเป็นประงองประเด็นนี้ก็เลยลืมไปเลยเหรอเรื่องอารมณ์กอารมณ์กดเนี้ยเป็นไงเอาอารมณ์กดก็เข้าคุกไปแล้วนี่ปากขังไปหมดแล้วไอ้หมอบิรหมอบีก็รอ เ,เ,เรื่องงานลื่นเลงนะครับไอทางพวกปลายปีปายปีคนที่เขาทํางานทางครงกลางคืนผับบงผับบาร์ของส่งของเสริฟเขาเขาจะไอ้นี่ไงมีอะไรแนะนําพวกเขาไหมครับต้องเต็มตัวเลยไหมมันมัมนมัมน,ม,ม,นม,มันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้เออเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมครับครับคบ<ร>ได้ประชุมประชุมสํานักราชเลขาแป๊บเอ๊ะวบไปไหนอนืม มันนอนกันหมดวังแล้วหรือว่าบินงแ๋วเอกสารที่กูได้เมางนี้มันโอ้อยู่ไหนเนาะคืออย่างนี้เออมันนี้มันเป็นเอกสารการประชุมสรุปวาระห้าสิบหกทับหกแปดคือฉบับที่ห้าสิบกเนาะทับหกแปดปีนี่แหละเพิ่งประชุมไปเมื่อมันมานี้เขาบอกว่าถ้ามีพระราชพิดีสำคัญเนี่ย เาว่าสาคัญกูไม่รู้ว่าขนาดไหนนะออาจจะเป็นพระราชพิธีเกี่ยวกับสีดําก็ได้หรือเป็นอันนี้ก็ได้เขาบอกว่าตามพระบรมราโชบายเนี่ยนะคือเสียโอจะให้พระบรมราโชบายยังไงเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าราชเลขามันเอามาประชุมแล้วมันก็ออกมาเป็นข้อข้อมันมีข้อที่แปดข้อที่เก้าเนี่ยว่ากรณีงดงานลื่นเลงเนี่ยให้งดเฉพาะจวันแรก กรณีงดงานลื่นเลิงให้งดเฉพาะจ็ดวันแรกและจ็ดวันหลังหลังจากหลังจากเผาไปแล้วจ็ดวันแรกจากเริ่มต้นงานจวันแรกก็คือหมายความว่าเออจิวันแรกก็คือสัตมวันแรกเนี่ยคือสมมติเยพาประกาศวันนี้ตายปุ้งเขาไปนับจากนี้ไปงดงานลื่นเลงใช่ไหมเออจวันนับจากนี้ไปเนี่ยงดงานลื่นเลืองทุกประเภทอืมจ็ดวันหลังก็ปกติอันนี้รัฐบาลจะเป็นคนประกาศเองอืม ส่วนใกล้เผาทีเนี้ยใกล้เผาอาจจะใกล้เผาประมาณแถวแถวนู่นน่ะธันวามกาุกราลาน่ะเอาว่าร้อยวันน่ะเขาจะเก็บไว้ประมาณร้อยวันตะตะมะวานเนี่ยร้อยวันร้อยวันปุ๊บพเมนเสร็จปุ๊บก็หลังจากนั้นอีกเจ็ดวันก็ห้นงานลื่นเลงออประมาณนั้นคือจะไม่แบบว่าเป็นเดือนเหมือนกับกษัตริย์ภูมิพลเพราะมันมีผลกระทบมากมแม่งผับบาร์ปิดไปตั้งเยอะอะเขาด่ากันหมอลงหมอลำอย่างเงี้ยช่วงออกพรรษายิ่งแบบ เนี่ยช่วงออกพรรษาเนี่ยยิ่งมีการจ้างงานเยอะอีกไงนะเออเเก็เลยว่ามีนโยบายใหม่ขึ้นมาอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ในเอกสารนี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับของประชุมราชเลขาเขามีนโยบายมาอย่างนั้นครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวต้องไปรอประชุมพรุ่งนี้ก่อนว่าเขาจะว่ากันยังไงเขาอาจจะบอกว่าเออให้เตรียมนะแต่เพราะว่าแต่ว่างานเยพาตายเนี่ยเอ,อราชนิคููไม่ได้มีบทบาทอะไรมากเท่าไหร่หรอกว่ามันไม่เหมือนกษัตริย์ตายกษัตริย์ตายเนี่ยเรา สายราชาสกุลเขาต้องไปถือของถือเครื่องราชาสกุลตะพันอะไรต่ออะไรเครื่องใช้ไม้สอยกระถงกระโถนแต่ว่าในพามันเป็นเจ้าฟ้าเป็นลูกกษัตริย์ไม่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 ได้มีพระราชาพิธีแบบนั้นนะครับไม่ได้เป็พระราชพิธีในเครื่องราชสกุลเขาย้อนย้อนไปที่อลงกดหน่อยมีคนสงสัยเยอะมากว่ารายได้ของอโลงกดเนี่ยเกี่ยวข้องกับวังเกี่ยวข้องกับกองทัพไหมทหารไหมผมว่าจริงๆไอ ไอ้เกี่ยวข้องกับทหารน่ะเกี่ยวแต่วางไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยสมกับพระพินางเนี่ยเคยเสียเงินให้วัดพุทธบาทลำคูอ๋ออไม่มีประวัติได้แต่ประวัติเสียเพราะงั้นเออมีมีเคยเอาเงินเนี่ยให้ช่วยผู้ป่วยเอดสเพราะว่าพระพินางเคยเสด็จไงเสด็จเสด็จนานแล้วเนี่ยนะ้สด็จมีชีวิตโอ้เจ้าไปค้ำประกันองค์กรนี้ให้นี่เองถึงเออมันมันทั้ง ทั้งเจ้าดาราอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทําให้พวกนี้มันดูน่าเชื่อถือไงแล้วตัวหลวงพ่อเองก็เออนั่นแหละอย่างว่านั่นแหละก็เลยมามันก็เลยมีเงินเห็นว่ากันว่าเบิกจ่ายกันเป็นหมื่นล้านน่ะอซื้อที่ดงที่ดินสองเออแล้วก็ฝากคนนั้นคนนี้คนนู้นไว้ออกดอกอีกตางหากให้ดารายืมให้สมปองสมปองยืมสามสิบล้านสี่สิบล้านอย่างเงี้ยเยอะนะวงการสนามบอลรวยจริงๆเว้ย บุญจริงจริง,ม,รงม่รู้แต่กูรวยแล้วอเออจริงจริงเนี่ยเขาจะทําเครือข่ายเดียวกันกับวัดพระธรรมกายพี่ผินองแต่มือไม่ถึงเพราะว่ามันไม่เหมือนหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อธรรมชโยนี่ส่งเด็กเกเรียนต่างโอเแนไนเ,เจ๋งกว่ามันมีแถมทีมอคอ,อ,องนองไอ้กนไน้แอลองกดมันไม่มีใช่มันไม่มีออชาวบ้านอ่ะทีนี้ทีมวัดธรรมกายเนี่ย มีแต่จบนอกนะคนมาบวชเนี่ยว่าธรรมการไม่ธรรมดาเออวางเครือใายมีการทําบุญเงินผ่อนเออนู่นนี่นั่นเออนะเออใช่แล้วแม่มีการนะเปิดบัญชีบุญปิเปิดเผ่อนบุญได้ปิอบัญชได้อีกเอเห็นป่าเจ๋งไหมล่ะเออปิดปิดบัญชีทางโลกเปิดบัญชีสวรรค์อะไรก็ไม่รู้ เขาปริงจริงนี่ชวนเช,ชื่อเหมอนกันนะเขาขจริงเออมันโอ้พูดเป็นตูเป็นตาเนี่ยตายแล้วไปเกิดที่นี่นี่หลวงพ่อมาเป็นผู้พาผู้ปราบไงคือหลวงหลวงพ่อพรธรรมยิยเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยจะเกิดมาพร้อมหลวงพ่อสดแต่บางเออเราไปชมดอกไม้อยู่หลวงพ่อสดเลยเกิดมาก่อนเป็นทัพหน้าแต่ตัวเองเนี่ยเป็นทัพหลวงเป็นต้นธาตุต้นธรรมประมาณนั้นน่ะแล้วกิไปอยู่ไหนแล้วหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยอื ก็อยู่วัดพระธรรมกายนั่นแหละแกจะไปอยู่ไหนมันมีทั้งคนที่เขายังอยู่ในสถานะถูกไล่ล่าอยู่ไม่ใช่เหรอโอ้ยหมายจับนี่มันอยู่กี่เดือนอยู่ปีกว่าเองแล้วก็ไม่มีใครเอาไปขออีกหมายจับหมายจับเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดไปนะที่ของเรามันมีอายุของมันนะครับครับเออมันมีอายุทีนี้พอออกปุ๊บเนี่ยพอเขาไม่ตามปุ๊บ DSI อะไรปุ๊บไม่หัวทรงหัวซาพอจะได้เงินจากคลองโจงคลองจันทร์มาสี่ห้าร้อยแล้วมันก็เงียบไปละ คนนี้ไปเพื่อหลวงพ่อก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแหละตั้งห้าพันไร่จะไปอยู่ไหนก็ได้อะเปลวัดตั้งห้าพันไร่มีตั้งหลายห้องใต้ดินมีไม่รู้กี่ห้องตกกี่ห้องมีคนรับใช้มีเครื่องอบซาวน่ามีหมดทุกอย่างอ่ะก็อยู่ในนั้นแหละวันดีคืนดีก็ขี่รถก๊อบออกมาออกมาเทศอืมประมาณนั้นก็ยังคึกคักอยู่วัดพระธรรมกายอยู่นี่ก็ยังคึกคักอยู่ผมก็โอ้แต่ว่าไปเป็นหลายเดือนแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเขาป๊ก ระดมถูกกระถินแต่ละปีก็สี่ร้อยห้าร้อยล้านก็ไม่ตกนะเพราะว่ามันมาจากเมืองนอกด้วยไงเงินนะมันมีสาขาที่ต่างประเทศประมาณนั้นแต่วัดนี่นี่สมัยก่อนอีเบนพาเสียโอไปวัดวัดอะไรอีเบนพาเสียโอไปรมกายเหรอวัดประมประวัดประมกายเนี่ยอ,อีเบนพาเสียโอไปไงเออไปกับลูกมันพาไป,ค,ไปครอบคนไหมอีเบนสีลงสีรัตโสมเนี่ยแบบมันพาพาไปครอบคนไหมไม่ไม่มันพาไปแต่อีเบน๋อไอสีรัตนนี่ไม่ได้ไป เออสีรัตไม่ได้ไปแต่ตอนหลังๆนี่เออเริ่มเลอะเรือนไงถูกหลอกไงถูกอีกก้อนอ,อชักจูง <c oughs> ไปทําพฤติกรรมแปลกๆป,ปลูกต้นไม้เออปลูกต้นไทรปลูกต้นโพยเงี่ยแม่งมีการจุดทูปจุดเทียนอะไรของแม่งก็ไม่รู้หมายความว่าอีก้อนนี้เขาไปแ,แทรกแซงธรรมกายเหรอไม่ไมันตั้งนิกายใหม่ของมันนาวาวังอ๋อนิกายทำโมโยนีวังโอเครู้เรื่องใช่แล้วเดือน พันวาเนี่ยมันจะกลับมากลับมาเผาเอ,อ้อไม่ใช่ <c oughs> กลับมาม,มีงานหนึ่งที่ที่ที่อยุธยา <c oughs> มันมีงานหนึ่งที่อยุธยาอันนี้หมายออกมาแล้วนะเออมันมีงานหนึ่งที่อยุธยางานธรรมนาวาวังนี่แหลนะน่าจะเป็นวัดพนังเชิงนะ <c oughs> มั้งประมาณนั้นเห็นว่าใหญ่โตนะมีมณฑภาพมาเป็นร้อยแปดรูปเลอย่าลืมนะพี่น้องนะไปนะช่วยๆกันทีนี้ก็เลยอันนี้ ก็ประมาณนี้แหละอีก้อยนะครับก็รอรอรอเอาจัดมัวนเลาะประกวดอะไรก็เตรียมเตรียมไว้นะโอเคโอเคมาแจ้งกำหนดการนี่เองขอบคุณมากขอบคุณมากับขอบคุณครับมันก็ถือว่าเป็นงานเอนเตอร์เทนสำหรับเราแหละมันอย่าไปซีเรียสคือหมายความว่าโอเคมันเป็นงานศพงานตายก็จริงอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ได้เนาะกษัตริย์ดีกษัตริย์ชั่ว ยังไงเราควรที่จะวิาพากษ์วิจารณ์ได้เพราะมันใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจริงๆโดยเฉพาะสมัยเสียโอนี่โคตรสุรุ่ยสุร่ายเลยนะมากอ่อหลายหลายคนก็พูดหลายคนก็พูดอยู่ว่าอูตายในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เสียโอก็ยังบ้างก็ถ้าไปถามท่านเฉลิมศึกท่านก็ชอบจะพูดว่าโอไม่รู้หรอกเลอะเร,อเรือนแล้วเดี๋ยวเนี้ย ไม่น่าพูดอกอกัดพูดว่าถ้าไมนถามตามุ้ยนี่ตามุ้ยจะตอบว่าไงชั่วโมงเนี่ยแม่งมันก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นี่ลูกคือเียอันนี้ท่านคือหมายถึงท่านเฉลิมท่านก็เป็นคนอ่อนหวานนะนะบอกว่าคือท่านไม่รู้เรื่องอะไรหรอกส่วนใหญ่ก็เป็นพวกข้าราชบริพารรอบลายล้อมท่านนั่นแหละท่านจะพูดประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นท่านมุ้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง โอ้ยเขียไปพูดมากเขาจะด่าเราเออคนโยขอบคุณมาแจ้งพอสงกรานต์ชอบเอรียมจะได้เตรียมการประกวดได้ถูกได้ถูกอาจารย์หลวงอาจาร์หวายก็จะเตรียมงานอะไรก่อนนี่ก็ว่ากันไปเออครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะครับอืมเออนะเพราะว่าก็พอประมาณนะครับมหายังไม่ทิ้งไฟเย็นยังไม่ทิ้งแกก็ยังอยู่และแต่โอกาสจะอำนวยแต่ก็ออกตัวไว้แล้วว่า อาจจะเจอกันน้อยหน่อยนะเพราะว่าอีทางมันแกล้งนะว่าเอางานให้ทําเยอะๆจะได้ไม่ต้องมาสมู่หัวแก้พวกไฟเย็นข้าพเก้าอุตสาข้าไปทํางานมูลนิธินั่นนี่นั่นมันก็ยังมาสมหัวแก่พวกเวลามันจนได้มันมาจนได้ท่านสดิจพงศ์ต้องไปเตือนหน่อยนะ